สวัสดีค่ะ หมอแมวไพ่ยิปซี วันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะ ในด้านของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ด้านการงานนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Hierophant ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ Judgment นะคะ บ่งบอกว่าหน้าที่การงานของท่านในสัปดาห์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะติดปัดติดขัดปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ท่านจะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนค่ะ จากคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าเรานะคะ หรือคนที่มีมากกว่าประสบการณ์เนี่ยค่ะ จะคอยช่วยเหลือท่านในเรื่องของการงานในสัปดาห์นี้ หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนร่วมงานค่ะ ก็จะต้องได้รับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ก็คือเข้ามาช่วยเหลือเราเช่นเดียวกันเหมือนบางท่านทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ต้องร่วมมือกันให้งานตัวเนี้ย หรืองานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในด้านของการเงินค่ะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ราชาถือไม้ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ เด็กถือดาบค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ หกเหรียญนะคะ บ่งบอกว่าการเงินของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้จริงๆแล้วไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการลังเล การตัดสินใจในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ไม่มั่นใจว่าเวลาเราเอ่อมี มีเงินอยู่ประมาณนี้นะคะ รายจ่ายที่เข้ามาเนี่ยเราควรจะใช้จ่ายอะไรยังไง อันนี้ก็คือหมอคิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนการใช้เงินน่าจะดีกว่านะคะ แต่ไม่ว่าจะติดขัดปัญหาเรื่องเงินอย่างไรนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือไม่ค่ะบางท่านนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการหาเงินเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ก็เลยทำให้การเงินของท่านในสัปดาห์นี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะในด้านของความรักค่ะ ของคนที่มีคู่แล้วของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Tower ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ บ่งบอกว่าสถานการณ์ของคนมีคู่นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะหรือความไม่เข้าใจบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ แต่แต่หมอคิดว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ก็จะกลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เวลาพูดคุยหรืออ่า อ่าเขาเรียกอะไรสติ <laughs> มีสติสักนิดนึงนะคะ ในการพูดคุยกับคนรักบางครั้งอ่ะคนนึงพูดอย่างอีกคนนึงฟังเป็นอีกอย่างก็ทำให้เราทะเลาะกันได้นะคะ หรือไม่บางท่านค่ะ ชีวิตคู่อาจมีในเรื่องของปัญหาครอบครัวเข้ามาแทรกแซงก็ทำให้ ท่านเกิดการทะเลาะได้นะคะ แต่หมอมองว่ายังไงก็จะจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะในสัปดาห์นี้เนาะ ในด้านของคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะไพ่ใบแรกค่ะหกไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่สองค่ะสามดาบนะคะไพ่ใบที่สามค่ะ The Fool นะคะโอ้พอขึ้นสามดาบทุกคนคนโสดหวั่นใจกันเลยทีเดียวนะคะแต่สำหรับคนโสดในสัปดาห์นี้หมอมองว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการไปพบเจอหรือ พูดคุยกับคนที่เราเอ่อ คุยคุยกันอยู่นะคะหรืออย่างไรก็ตามนะสำหรับคนที่ดูใจกันนะคะหมอว่าในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้ทำให้เราอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจนะคะหรือมีในเรื่องของการเดินทางมาเกี่ยวข้องก็ได้อาจจะไม่เป็นตามนัดตามที่เจอกันนะคะก็ก็ก็ถือว่าสำหรับคนโสดหมอว่ามองค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าหรือไม่ค่ะบางท่านหมออาจจะเตือนในเรื่องของการเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับ ความรักที่มากกว่าหนึ่งคนโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะสำหรับคนวันพฤหัสเนาะต้องระมัดระวังนะคะ ในด้านของการเสี่ยงโชคหรือการเสี่ยงในด้านของธุรกิจนะคะหมอมองอย่างนี้ในในไพ่ใบแรกค่ะ The Star นะคะไพ่ใบที่สองค่ะอัศวินถือดาบไพ่ใบที่สามค่ะแปดถ้วยนะคะ สัปดาห์นี้สำหรับการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคนะคะหมอมองว่า ต้องค่อยๆลงทุนแล้วก็ใจเย็นๆนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันแต่บางท่านค่ะ เหมือนลงทุนไปแล้วนะคะหรือเสี่ยงไปแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะคะจริงๆแล้วหมอมองว่ามีโอกาสที่จะ มีโชคนะแล้วก็มีโอกาสที่การลงทุนนะค่อนข้างประสบความสำเร็จแต่ต้องรอและก็ใจเย็นๆนะคะการเสี่ยงโชคบางท่านอาจจะได้จาก ยานพาหนะนะคะหรือที่อยู่อาศัยก็เป็นได้ค่ะ ในด้านของการสอบแข่งขันหรือการเรียนนะคะของผู้ที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะไพ่ใบแรกค่ะราชาถือดาบค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ The Chariot ค่ะไพ่ใบที่สามเด็กถือถ้วยนะคะการเรียนการสอบในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับ นักเรียนนะคะนักเรียนนักศึกษาการสอบครั้งนี้ผลอาจจะไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะคะรู้สึกว่าติดติดขัดติดใจขัดใจอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะแก้ตัวใหม่ได้นะคะลองปรับเปลี่ยนเริ่มลงมือขยันขึ้นมากกว่าเดิมก็จะทำให้ผลการเรียนดีขึ้นสำหรับคนที่มีการสอบแข่งขันนะคะหมอมองว่าสำหรับคนสายข้าราชการค่อนข้างชัดเจนนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่ณอาจจะไม่ใช่ณตอนนี้นะคะ สักระยะหนึ่งนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะคะก็จะมีโอกาสที่จะสอบเข้าสอบแข่งขันได้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เกิด วันพฤหัสในเรื่องของอาชีพนะคะเช่นราชการเนาะ นะคะสอบเข้านะคะก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้แต่ว่าต้องรอก่อนนะ ในด้านของสุขภาพค่ะของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะสุขภาพในสัปดาห์นี้ของคนวันพฤหัสอาจจะเป็นในเรื่องของอากาศนะคะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่อาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะอย่างภูมิแพ้หรือไข้หวัดเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นได้นะคะต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะในด้านของ สถานการณ์ทั่วไปนะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ไพ่ใบแรกเลยเนาะ Wheel of Fortune ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะแปดไม้เท้านะคะไพ่ใบที่สามค่ะสิบเหรียญนะคะเอ่อไพ่ดีมากหมอมองว่าไพ่ดีมากในเรื่องของการงานถ้าใครจะลงทุนทำธุรกิจอะไรในสัปดาห์นี้นะคะเอ่อค่อนข้างที่จะเห็นผลประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ มีลูกค้าเยอะอย่างแบบบางคนมีธุรกิจครอบครัวเนาะก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะงานเข้าเยอะนะคะหรือบางคนค่ะทำงานออฟฟิศนะคะค่อนข้างที่จะเหมือนในเรื่องของผู้ใหญ่คอยจับตามองนะคะหรือ คอยดูผลงานของเราก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันในด้านของงานบริษัทนะคะส่วนในในสถานการณ์ของการเงินหรือทั่วไปนะคะหมอมองว่ามีโชคอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์ได้จากสิ่งที่หมอบอกไปตอนแรกนะคะถ้าเกิดทำอะไรในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะในเรื่องของการทำบุญพยายามทำบุญเกี่ยวกับ ทานนะคะให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ไปวัดไหว้พระทำบุญปกติหรือทำบุญลงศพด้วยก็จะดีเพื่อเสริมนะคะในสัปดาห์นี้สิ่งใดที่ติดขัดก็จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะหากมีสิ่งใดในวันนี้หมอทำนายผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ